สวัสดีครับ คลิปรีวิว CB แปลง CBR ปี 2016 นะครับ คันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ ดาวน์ 19,000 ผ่อนอยู่ที่ 3,700 48 งวดนะครับ คันนี้เดิมทีเป็นตัว CB นะครับผม แปลงเป็น CBR นะครับ สีขาวนะครับ ยางหน้า Pirelli Rosso นะครับ ลายสายฟ้านะครับผม ไฟหน้า LED มีชิวหน้าแต่งแล้วก็ที่อุดกระจกมาให้นะครับ มือเบรก มือคลัตช์ปรับระดับได้นะครับ แฮนด์จะเป็นสีทองนะครับผม กุญแจหนึ่งดอกนะครับผม คันนี้มีล้มแปะฝั่งขวามานะครับ ตรงนี้นะครับ มีการล้มมาให้นะครับผม ท่อ Slip on SC นะครับ ยางหลังเต็มนะครับผม ได้เบาะปาดมาให้นะครับ ไฟท้ายเหมือนจะเป็นไฟท้ายแต่งนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน รถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 28,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม 129,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ